เหมือนที่นุ่มติดอยู่ในขณะนี้ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะงานริบบิ้นสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากราคาชิ้นละ10บาทราคาชิ้นละ10บาทวันนี้สั่งซื้อ50ชิ้นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแต่ถ้าสั่งซื้อไม่ถึง50ชิ้นทางร้านขออนุญาตคิดค่าจัดส่งค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมออเดอร์ละ50บาทอย่างเช่นรับ20ชิ้นนะคะทางร้านก็จะแถมให้2ชิ้นเป็น22ชิ้นเก็บเงินปลายทาง250บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้ในรูปแบบของริบบิ้นคุณลูกค้าคะวันนี้นะคะนุ่มได้จัดทำนะคะเป็นริบบิ้นนะคะเผื่อคุณลูกค้านะคะจะได้นำไปเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยซื้อ10แถม1ซื้อ10แถม1จ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 0890416008 งานนะคะริบบิ้นสวยๆแบบนี้นะคะที่สามารถนำไปใช้งานนำไปใส่ได้จริงด้วยนะคะคุณลูกค้านะคะแบบว่าบางครั้งบางทีเนาะเราใส่ชุดยูนิฟอร์มใช่ไหมเราใส่ชุดนี้ยูนิฟอร์มใส่ชุดแบบว่าที่เป็นสีสันอะไรเงี้ยคุณลูกค้าจ๋าเรานะคะต้องใส่ริบบิ้นเราต้องติดริบบิ้นแบบนี้นะแล้วเวลาติดนะคะติดฝั่งซ้ายค่ะติดฝั่งซ้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะติดฝั่งซ้ายทั้งหมดอย่างนุ่มจะชอบติดตรงหน้าอกตรงนี้นะคะก็อยู่ติดเหนือระดับหน้าอกตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นตรงแขนนะคะก็จะลงมาวัดจากหัวไหล่ตรงนี้นะ2นิ้วค่ะ1 2ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะหรือว่าคุณลูกค้าที่ใส่ชุดยูนิฟอร์มแล้วเป็นเสื้อคอปกนะคุณลูกค้าต้องติดอยู่ตรงคอปกนะติดอยู่ตรงปกได้เลยค่ะนี่ค่ะราคาชิ้นละ10บาทราคาชิ้นละ10บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะของชำร่วยของที่ระลึกสามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านของเราจัดทำให้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะถ้ารับเหรอคะถ้ารับเป็น100ชิ้นเหรอถ้า100ชิ้นเนี่ยชิ้นละ9บาทนะถ้า100ชิ้นเนี่ยชิ้นละ9บาทค่ะจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะขอบพระคุณมากๆเลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยอย่างเช่นรับ100ชิ้นนะคะก็เป็น900บาทจัดส่งฟรีค่ะเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะจะรับกี่ชิ้นแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 งานนะคะริบบิ้นนะคะสวยๆแบบนี้นะคะนำไปมอบเป็นของขวัญของฝากได้เลยนะคะจะเป็นในรูปแบบของเข็มหมุดค่ะใช้งานง่ายนะคะก็บีบแค่ตรงนี้แล้วก็ดึงออกนะคะแล้วนี้เราก็ติดเข้าไปนะคะปักเข้าไปในเสื้อแค่นั้นเองค่ะนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะใช้งานง่ายค่ะใช้งานง่ายค่ะคุณลูกค้าจ๋าราคาชิ้นละ10บาทราคาชิ้นละ10บาทจ้าเนี่ยค่ะกำลังจัดเตรียมนะคะแพ็คใส่ถุงแก้วนะคะสวยๆแบบนี้เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้เลยเนาะจะรับกี่ชิ้นนะคะแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ สู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรา 0890416008 ค่ะ 0890416008 นะคะ ถ้าเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตแต่งนะคะ แต่งปลายริบบิ้นนิดหนึ่งค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชิ้นละ10บาท ชิ้นละ10บาทจ้า ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ ซื้อ10แถม1ค่ะ ซื้อ10แถม1ค่ะ สั่งซื้อ50ชิ้นวันนี้นะคะ ก็จะได้รับทั้งหมด55ชิ้นนะคะ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มจ้า ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สู่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ อยากดูอยากชมนะคะ รีวิวสินค้านะคะ ที่มีมากกว่า 14,000 รีวิว คุณลูกค้าขากดไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยจ้ะ คลิกไปที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะ เข้าไปดูเข้าไปชมรีวิวสินค้าก่อนได้ค่ะ ตอนนี้หรอ ตอนนี้กำลังแพ็คนะคะ กำลังแพ็คริบบิ้นใส่ถุงแก้วอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยเราก็จะแพ็คเป็นแบบนี้ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเนาะ สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจวันนี้นะคะ สำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สั่งซื้อสินค้าจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา ตอนนั้นน่ะที่นุ่มบอกว่าแจกเฉพาะเดือนพฤศจิกายนใช่ไหม ริบบิ้นที่คุณลูกค้าสั่งซื้อสินค้าแล้วนุ่มแถมให้ใช่ไหมคะ คุณลูกค้าคะวันนี้เดี๋ยวแถมให้ทุกออเดอร์เลย คุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ ผ้าตัดเสื้อใช่ไหม 490 บาท หรือว่าคุณลูกค้าจะซื้อสินค้าอะไรใดๆของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา อย่างเช่นสั่งซื้อผ้าคลุมกระดุมแบบนี้วันนี้อากาศเย็นๆเนาะ 290 บาท เดี๋ยวนุ่มก็จะมีริบบิ้นแถมเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแถมให้ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะเข็มหมุดตรงนี้มันหมดนะคะ ก็เลยไม่ได้แถมให้นะคะ ก็ที่บอกว่าไม่ได้แถมให้เนาะ วันนี้นะคะ เริ่มต้นเดือนธันวาคมนะคะ ไปจนถึงปีใหม่เลย คุณลูกค้าขาเริ่มต้นเดือนธันวาคม ไปจนถึงปีใหม่นะคะ นุ่มสั่งเข็มหมุดมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวนุ่มจะแถมให้กับทุกๆออเดอร์เลย หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ อยากนำไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ก็สามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะ เวลาเราแบบว่าเหมือนที่นุ่มบอกอะค่ะ เวลาเราบางครั้งบางทีเราไม่ได้ใส่เสื้อสีดำใช่ไหม แต่เราต้องออกไปข้างนอก หรือว่าเราจะไปติดต่องานนะคะ จะไปแบบว่า หน่วยงานราชการไปโรงพยาบาลไปไหนไหนไปไหนไปที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่างน้อยเราควรที่จะมีริบบิ้นตรงนี้ติดไว้คุณลูกค้าค่ะเพราะว่ามันเป็นการร่วมแสดงความไว้อาลัยคุณลูกค้าขาเนาะนอกเหนือเนาะ
สั่งกี่ชิ้นถึงจะได้ส่งฟรีครับคุณนุ่ม
นอกเหนือ 50 50พอเอา50เนาะ
อืม
50ชิ้นนะคะ50ชิ้นจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มแล้วก็แถมให้อีก5ตัวเช่นเดียวกันให้แถมให้อีก5ชิ้นเช่นเดียวกันเพราะว่าซื้อ10แถม1ค่ะซื้อ10แถม1ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะนอกเหนือจากคุณลูกค้านะคะจะได้ราคาพิเศษที่คุณลูกค้าสั่งซื้อ100ชิ้นแบบนี้นุ่มคิดราคาก็คือชิ้นละ9บาทไปเลยนะคะขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเผื่อคุณลูกค้านะคะอยากซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกแบบนี้คุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะราคาชิ้นละนะคะ10บาทซื้อ10แถม1ค่ะซื้อ10แถม1คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยฝากกดไลค์ค่ะกดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยหรือว่าสนใจนะคะสิผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะมาทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยจ้ะ ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะ089ค่ะ041ค่ะ6008ค่ะ 0890416008จ้า ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ <laughs> มีรีวิวสินค้าเยอะเลยนะคะเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนนะ ค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะก่อนที่จะไปรีวิวผ้าไทยสวยๆนะคะที่คุณลูกค้านะคะสั่งซื้อกันเข้ามานะคะ เยอะเลยใช่ไหม นะคะเดี๋ยวพาไปรีวิวเพิ่มเติมตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะแพ็คนะคะริบบิ้นไว้อะไรแบบนี้นะคะแพ็คใส่ถุงแก้วก่อน นะคะไว้เป็นของขวัญของฝากของแถมให้กับพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะจะนำไปเป็นของขวัญของฝากนะคะนำไปแจกก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยค่ะ 0890416008 ใช่ค่ะเบอร์นี้นะคะเป็นเบอร์โทรของที่ร้านเลยซื้อ10แถม1ค่ะพี่ซื้อ10แถม1จ้าวันนี้นะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อ20ชิ้นคุณลูกค้าจะได้รับริบบิ้นทั้งหมด22ชิ้นแต่จะมีค่าจัดส่งค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมอยู่ที่50บาทนะคะก็คือนะคะสั่งซื้อ20ชิ้นจะเป็นเก็บเงินปลายทางนะคะ250บาทจะได้รับริบบิ้นทั้งหมด22ชิ้นค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะสั่งซื้อ10ชิ้นนะคะซื้อ10แถม1ใช่ไหมซื้อ10แถม1ก็มีค่าจัดส่งนะคะค่าเก็บเงินปลายทางเพิ่มเติมอยู่ที่50บาทก็จะเป็น150บาทจะได้รับริบบิ้นทั้งหมด11ชิ้นค่ะคุณลูกค้าขาซื้อ10แถม1ซื้อ10แถม1สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ0890416008ค่ะ0890416008งานผ้าไทยสวยๆนะคะวันนี้ในรูปแบบของริบบิ้นนะคะที่นะคะคุณลูกค้าสามารถนำไปใช้งานเองหรือว่าจะซื้อเป็นของขวัญของฝากของชำร่วยของที่ระลึกก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ <laughs> นี่สวยมากเลย เขาจะอยากได้ลายสกอตหรือเปล่า นุ่นยังคิดอยู่นะ นุ่นเห็นเขาใส่ ลายสกอตขาวดำเนาะ
อืม อืม
หนูคิดอยู่เด้
มันมีแต่ของเรามันมีแต่กรมดำไหมอ่ะ
ไม่มีไง ก็ยังว่าคิดอยู่
อืม
ว่าจะให้ถามอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวนุ่นจัดการให้แป๊บเดียว นึกว่าจะถามอยู่ คิดเหมือนกันนั่นแหละ นี่ เห็นไหมคะ สวยมากเลย สำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008